จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อให้ผู้ต้องขังมาเลี้ยงหมาจร วันนี้เราอ่านเจอมาพอดีจากเล่มนี้ Creative Blindness ภาวะสมองบอด บทเนี้ยเขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐแมสซาชูเซตส์ทุกปีเนี่ยสุนัขจร 2 ล้านตัวในสหรัฐเนี่ยจะถูกส่งไปการุณยฆาต โดยก่อนที่จะถูกส่งไปตรงนั้นเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่สถานพักพิงก่อน เพื่อที่จะหาบ้านให้เหล่าเจ้าหมานี้ แต่ประเด็นก็คือว่าหมาจรน่ะเนาะทุกคนมันก็จะป่วยหรือว่าสกปรกบวกกับไม่คุ้นคน ดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมีคนมารับไปเลี้ยงอะน้อยมากๆ สุดท้ายก็เลยจะต้องถูกกำจัดทิ้งไป ทีเนี้ยเขาก็คิดกันแหละว่าใครที่จะมีเวลามากพอจนสุดท้ายอ่ะเขาก็เลยได้คำตอบว่าคนที่จะมีเวลาว่างขนาดนั้นที่จะมาทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินอ่ะก็คือผู้คนที่อยู่ในเรือนจำดังนั้นรัฐแมสซาชูเซตส์เนี่ยก็ร่วมมือกับองค์กร แล้วก็มีโปรเจกต์ขึ้นมา เป็นการทดลองให้ผู้ต้องขังเนี่ยรับหมาจรไปเลี้ยงเป็นเวลา 8 สัปดาห์ โดยที่สุนัขจรที่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาอยู่ในห้องขังด้วยกันเลย สิ่งที่ผู้ต้องขังต้องรับผิดชอบเนี่ยคือการให้อาหาร ให้ยา พาไปออกกำลังกาย อาบน้ำทำความสะอาด รวมทั้งฝึกคำสั่งง่ายๆ ให้คุ้นชินกับผู้คนนะก็คือเหมือนการเตรียมความพร้อมให้พร้อมสำหรับการไปอยู่บ้านใหม่ ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเกินกว่าที่คาดไว้มาก กลายเป็นว่าในช่วงเวลาที่ฝึกอ่ะผู้ต้องขังก็จะได้เปิดใจกับสุนัขมากขึ้น กล้าที่จะปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกที่เก็บไว้ตลอด บวกกับเขาได้เรียนรู้ความอดทน ความอ่อนโยน ความใส่ใจ แล้วก็ความผูกพัน มันก็เหมือนกับโปรเจกต์เนี้ยเป็นการเตรียมความพร้อมให้เขาก่อนที่เขาจะกลับมาอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่ใช่ในห้องขังเหมือนกัน มีผู้ต้องขังบางคนถึงกับพูดเปรียบเทียบเลยว่าสุนัขจรก็คล้ายๆกับผู้ต้องขังนี่แหละตรงที่ว่าเขาถูกลืมไปแล้ว แล้วก็ผู้ต้องขังบางคนก็รู้สึกผูกพันกับสุนัขแล้วก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารสุนัขด้วยว่าสุนัขมีชีวิตที่ยากลำบากยิ่งกว่าตัวเองอีก แล้วก็กลายเป็นว่าเขาอยากจะทำให้สุนัขรู้สึกว่าหลังจากนี้ชีวิตของมันจะดีขึ้น มันก็เป็นพลังบวกที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิดอะนั่นแหละเราอ่านเรื่องนี้จบรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวชวนยิ้มก็เลยอยากจะมาแชร์มาเล่าให้ฟัง